ช่วงชื่อดีมีเฮ ชื่อดีมีเฮ ในช่วงของชื่อดีมีเฮนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสหนึ่งท่านเช่นเดียวกัน นะฮะที่ส่งรายชื่อเข้ามาให้ผมนะครับรวมไปถึงในส่วนของวันเดือนปีเกิด นะครับซึ่งเป็นคนที่เกิดวันเสาร์เนาะนะครับเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ ที่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าสองสี่ นะครับชื่อคุณขวัญฤทัยนะครับขออนุญาตไม่บอกนามสกุลนะครับ ชื่อคุณขวัญฤทัยตอนนี้ก็อายุสามสิบหกปี นะครับจากการที่ผมดูจากพื้นดวงแล้วเนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยมันมีการสูญเสียมันมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะว่ามันตกในฐานของมรณะ นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของคู่ครองก็มีโอกาสที่จะมีปัญหากันค่อนข้างสูงนะครับพอผมมาดูอีก step หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของชื่อโอ้ตัวนี้น่ากลัวมากนะครับถึงแม้ว่าชื่อเนี่ยนะครับจะไม่มีในส่วนของคำว่ากาลกินีเป็นตัว ที่ตัวฉุดนำนะครับหรือว่าตัวที่คอยกวนแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเนี่ยนะครับ สิ่งที่ มันถอดรหัสออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือว่าเลขกำลังที่ได้ก็คือสามกับศูนย์ แล้วไปอยู่ในอายตนะสาม บ่งบอกถึงว่าโอ้โหมันทำให้เป็นคนใจร้อนเป็นคนที่แบบ แบบ ไม่สมควรที่จะแบบ โหดร้ายมันก็โหดร้ายนะครับเพราะว่าจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่อะไรกับ สังคมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโดยจิตใจ ลึกๆของตัวเองเนี่ยเพราะว่าเป็นคนเกิดวันเสาร์ชอบอะไรที่มันง่ายๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอะไรที่มันแบบ วางแผนระยะยาวชอบความมั่นคงระยะยาวมากกว่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆแต่ ที่ผมมาเห็นก็คือขวัญฤทัยนี่แหละครับ มันคือเลขที่ถอดออกมาแล้วเนี่ย น่าสงสารและก็น่ากลัว มันเหมือนว่าทำอะไรไปก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าที่การงาน หรือจะเป็นความรัก นะฮะหรือธุรกิจค้าขาย คือพอทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับแทนที่มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ มันกลับไม่ดีไปเรื่อยๆครับมันเหมือนกับว่ายิ่งทำยิ่งจมยิ่งทำยิ่งถอยยิ่งทำยิ่งแบบมีแต่อุปสรรคมาปิดมากั้นแบบ แบบ ยิ่งกว่าขึ้นทางด่วนนะครับอืม คือแบบมันมาแบบโดยไม่ได้นัดหมายอ่ะ แล้วก็ยังเป็นชื่อที่ทำให้ชีวิตเนี่ย มันไม่ค่อยมีความแน่นอน นะครับสิ่งที่หวังไว้สิ่งที่คิดไว้เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดที่หวังไว้สักที มักที่จะมีเหตุเข้ามาแทรกแซงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่สมหวังอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเลขนี้มันคือเลขอะไรครับ มันคือเลขของอุบัติเหตุด้วยไงดังนั้นการที่มันจะเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ย มันจะบอกแล้วไหมครับว่าอ๋อเดี๋ยวคุณไปแยกได้แล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุนะไม่มีครับชีวิตไงชีวิตก็เหมือนกันพอมาอยู่ในภายใต้อิทธิพลของเลขสามและศูนย์เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องเจอคือทุกเรื่องเลยแทบจะทุกเรื่องเลยธุรกิจการงานความรัก มันเหมือนกับว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่แบบฉับพลันนะครับเขาเรียกว่าถอยหลังไปเรื่อยๆไม่มีความแน่นอนจะแตกต่างจากคำว่า ไอ้กำลังสองหนึ่งนะครับที่ของคุณอะไรนะ ที่ผมดูอ่ะคุณ ไม่ใช่คุณนรินทร์คุณอะไรนะดวงใจ เหมือนคนที่ชื่อดวงใจเนี่ยนะครับมันจะได้รับอิทธิพลของสองหนึ่งก็คือ การพลิกผันนะครับเหมือนกับว่าคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกรณีที่แบบทันด่วนแต่ในส่วนของขวัญฤทัยเนี่ยมันตกสามศูนย์คือมันทันมันเร็วกว่านั้นอีกครับ มันเหมือนกับว่ามันแทบจะไม่มีวี่แววนะครับที่จะทำให้เกิดสิ่งที่มันดีเลย ในชีวิตมันมีแต่นับถอยหลังถอยหลังแทนที่มันจะดีขึ้นทั้งทั้งที่นามสกุลเนี่ยมันดีนะครับเพราะว่านามสกุลแล้วคำนวณออกมาแล้วเนี่ยคือมันตกสามกับหกแน่นอนครับว่าสามกับหกคือดาวคู่มิตรซึ่งกันและกันนะครับมันมักที่จะบ่งบอกถึงความสมหวังในความรักอะไรเงี้ยแต่พอเรามาดูในส่วนของชื่อมันเป็นตัวนำตัวนามสกุลมันเป็นแค่ ตัวคือแบบภาพรวมของคนที่อยู่ในตระกูลเนี้ยนะครับอยู่ในตระกูลที่ใช้ร่วมกันเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอเคเป็นคนที่แบบมีคนมารักง่ายอ่ะมีคนให้ความสนใจกับตัวเราแต่พอย้อนกลับไปดูชื่อคือเขามารักแล้วเขาไม่ได้จริงจังเลยอ่ามันเหมือนกับว่ามารักแล้วก็หลอกทำให้เราเสียใจนะครับทำให้เราผิดหวังนะครับ ทำให้เราแบบบอบช้ำในน้ำใจทั้งๆที่แรกๆเหมือนกับว่าปากหวานก้นเปรี้ยวอ่ะเข้ามาเหมือนจะแซงจะดีเข้ามาเหมือนแบบ เอ่อจะดีกับเรามีคำพูดคำจาหวานล้อมทำให้เรามีความรู้สึกดีเออว่าคนเนี้ยเป็นคนที่ใช่นะอะไรเงี้ยครับเพราะว่านามสกุลมันเด่นในเรื่องของความรักมากๆนะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในการดึงดูดแบบโอ้โหเรียกได้ว่าแรงกล้าเหมือนกันนะครับ และพอมันมารวมกันแล้วเนี่ยมันได้เลขดาวเกตนะครับดาวเกตก็คือเลขเก้า สามกับหกรวมกันเป็นเกตนะครับดังนั้นคือมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของพวก สิ่งลี้ลับนะฮะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับฉะนั้นพอไปดูในส่วนของผลรวมนะครับถามว่านามสกุลดีเลยนะครับพอเราเปลี่ยนชื่อที่ดีเข้ามาเข้ามาคุมหรือมาเปลี่ยนมุมมองของชีวิตออกไปเนี่ยนะครับมันก็จะส่งเสริมทำให้ชีวิตมันมันง่ายขึ้นแต่พอมาดูผลรวมเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักเลยหกหกครับ ผลรวมรวมกันคือได้หกหกคือสามศูนย์กับสามหกใช่ไหมมันรวมกันเป็นหกหกอิทธิพลของดาวศุกร์ครับดาวศุกร์คือดาวแห่งความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ดาวแห่งการเงินดาวแห่งความฟุ่มเฟือยดาวแห่งกิเลสตัณหาคือมันคือดาวของสิ่งที่มันแบบมีทุกเรื่องอ่ะอยู่ในเลขหกเลยแล้วพอหนึ่ง หกกับหกบวกกันคือสิบสอง สิบสองคืออะไรครับสิบสองคือราหูนะครับพอมันเป็นราหูอะไรครับมันละครับงานเนี้ยลุ่มหลงอะไรแบบประเภทหัวปักหัวปั๊มได้เหมือนกันนะครับเวลาที่ลุ่มหลงอะไรมักที่จะไม่ค่อยไตร่ตรองนะครับมักที่จะเคลิ้มกับคำพูดที่เขาบอกเราบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ คือเวลาที่ทุ่มเทคือมันทุ่มแบบสุดตัวไง นะครับพอมันทุ่มลงไปสุดตัวเนี่ยมันไม่ได้ยั้งสุดท้ายก็คือเจ็บแบบสุดตัวเจ็บแบบไม่เหลืออะไรก็ว่าได้เพราะในตัวชื่อมันเองเนี่ยนะครับตัวขวัญฤทัยเนี่ยคือสามศูนย์เนี่ยมันมันมันพร้อมที่จะถอยหลังอยู่แล้ว มันพร้อมที่จะพังอยู่แล้วและยิ่งมาเป็นผลรวมแบบนี้เนี่ยนะครับโอ้โหมันเหมือนกับว่าไม่ต้องมาถามเลยครับว่าคำตอบมันจะเป็นอย่างไรคืออะไรก็แล้วแต่ที่เราทำเนี่ยนะครับมันมักที่จะทำให้เราเชื่อจนแบบลืมหูลืมหูลืมตาไม่ขึ้นนะครับเขาเรียกว่ามืดบอดไปหมดแล้วก็มักที่จะไปเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวข้องกับพวก อบายมุขนะครับหรือสิ่งที่มันแบบ กลางคงกลางคืนเนี่ยเหมือนไปทงไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มันเป็นคำตอบ ที่บอกได้เลยนะครับว่าฟันธงได้เลยว่า มันจะ เป็นชื่อที่รวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันมักที่จะทำให้ชีวิตคู่ไม่แน่นอนนะครับทำให้ไม่สมหวังในความรักเลยทั้งๆที่นามสกุลมันเป็นนามสกุลที่สมหวังในความรักแต่เมื่อสองรุมหนึ่งจบเลยครับงานนี้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของคุณขวัญฤทัย นะฮะสิ่งที่แนะนำได้ก็คือว่า เรื่องเกี่ยวกับ การปรับเปลี่ยนนะครับถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ได้ก็เปลี่ยนออกไปแล้วมาดูในในดวงนะครับที่ผมดูก็คือ ในส่วนของตัวปีนี้เนี่ยนะครับมันตกในส่วนของมรณะนะครับมรณะไปสัมพันธ์กับปัตตนิ อะไรเกิดขึ้นล่ะครับก็ลองนึกดูแสดงว่ามันไม่ได้มีความแฮปปี้แน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของหุ้นส่วนถ้าคุณทำธุรกิจอยู่หรือคุณทำงานโรงงานอยู่หรือคุณทำอะไรอยู่เนี่ยนะครับมันจะเริ่มไม่ลงรอยกันละปัญหามันจะเริ่มตามมาค่อนข้างชัดเจนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่นะครับนี่คือโดยเบื้องต้นคร่าวๆนะครับสำหรับคุณขวัญฤทัยนะครับที่ส่งในส่วนของรายชื่อเข้ามานะครับในรายการของเรานี่คือรายการนะครับเส้นทางดวงในช่วงของชื่อดีมีเฮครับ
ช่วงชื่อดีมีเฮ ชื่อดีมีเฮ